โรคเบาหวานถือว่าเป็นโรคที่ส่งผลต่อสุขภาพของคนแทบทั่วทั้งโลก ซึ่งปัจจุบันก็แนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้น ระบบสุขภาพเนี่ยมีมากขึ้นก็อาจจะทำให้ตรวจพบโรคนี้ได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ทีนี้ในไทยทำไมถึงเป็นโรคที่มีความสำคัญ และพบว่าโรคเบาหวานเนี่ยมีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆในประชากรไทยที่อายุยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินก็ทำให้คนป่วยเป็นโรคเบาหวานที่มากขึ้น ซึ่งโรคเบาหวานเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวแน่นอน ในโรคเบาหวานก็จะมีผลต่อชายสูงวัยในเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ต่ำลงตามวัยด้วย เพราะว่า ฮอร์โมนที่เทสโทสเตอโรนที่ต่ำลงจากการสูงวัยนั้นยิ่งจะทำให้การคุมน้ำตาลเนี่ยเป็นไปได้ยาก ก็มีงานวิจัยออกมาว่าถ้าหากว่าผู้ป่วยที่มีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานได้รับการรักษาด้วยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนทดแทนแล้วจะทำให้การคุมน้ำตาลของเบาหวานเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นทำไมเราถึงควรรักษาฮอร์โมนให้อยู่ในสมดุล ปัจจุบันพบว่าในผู้ป่วยที่มีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเสี่ยงต่อการป่วยเป็นโรคเบาหวานมากกว่าประชากรปกติ ภาวะฮอร์โมนที่สมดุลนะครับยังส่งผลให้สุขภาพจิตใจเนี่ยดีขึ้น วิธีป้องกันโรคเบาหวานก็ประกอบด้วยการออกกำลังกายลดน้ำหนักเพื่อจะคุมน้ำหนักไม่ให้สูงมากเกินไปไขมันในช่องท้องแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อเพื่อเสริมสร้างฮอร์โมนเพศชาย อันที่สองก็คือต้องคุมอาหารการกินนะครับอาหารต่างๆในชีวิตประจำวันของเราล้วนประกอบด้วยน้ำตาลทั้งนั้น เพราะฉะนั้นต้องคุมอาหารเลือกอาหารที่น้ำตาลน้อยนะครับดีต่อสุขภาพแคลอรี่ต่ำเน้นเรื่องของการตรวจสุขภาพถ้าหากเรามีเรื่องของน้ำตาลที่ผิดปกติแต่ยังไม่ถึงขั้นเบาหวานเริ่มป้องกันตัวเองได้เลยไม่จำเป็นต้องรอที่จะต้องเริ่มยา ในผู้ป่วยที่สงสัยว่าจะเป็นภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายหากทำแบบทดสอบอดัมสกอร์ว่ามีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายหรือไม่หากผลตรวจออกมาคิดว่าเรามีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายแนะนำให้ไปตรวจค่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนถ้าหากว่าพบว่าค่านี้ผิดปกติแพทย์ก็จะทำการให้ยาทดแทนฮอร์โมนเพศชายมาใช้ปัจจุบันฮอร์โมนเพศชายทดแทนนะครับก็มีอยู่หลายแบบด้วยกันแต่แบบหลักๆที่ใช้ในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วยแบบฉีดและก็แบบทาซึ่งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกแบบทาก็จะดีที่สามารถเลียนแบบพฤติกรรมของการหลั่งฮอร์โมนในชีวิตประจำวันได้ดีกว่า ฮอร์โมนเพศชายนั้นไม่ได้หลั่งเท่ากันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปกติมันจะหลั่งเป็นช่วงเวลาของมัน ก็คือตามนาฬิกาของร่างกาย ก็คือเวลาประมาณช่วง เจ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมง ที่จะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนออกมาสูงที่สุด สุดท้ายนี้ก็อยากแนะนำคุณผู้ชายที่อายุมากกว่า สี่สิบห้า ปีขึ้นไปทุกท่านนะครับ มาตรวจสุขภาพเป็นประจำปีนะครับ แล้วก็ตรวจหาฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในผู้ป่วยที่มีอาการอย่างที่ว่าไป ถ้าหากผู้ป่วยมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายแล้วได้รับการรักษาให้ฮอร์โมนกลับมาอยู่ในภาวะปกติหรือสมดุลแล้วก็จะทำให้สุขภาพกายและสุขภาพใจดีขึ้น ความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าและก็โรคภัยเจ็บป่วยในอนาคตเนี่ยน้อยลง รวมถึงคุณภาพชีวิตสุดท้ายก็จะดีขึ้น